ต้องเกร็งคอพี่แล้วเขาจะมีเสียงออกมาเป็นไหม
อะ อะสิลูก
อ่ะเรียกยางเรียกชื่อยาง โอ้ยเก่งเก่งพ่อจ๋าตบมือเก่งนะโอ้ยเก่งจังเลย
เออเก่ งคุยเก่งแล้ว อะอีกอะอะไม่ลูก
อ่ะยังไงอ่ะยังไงลูกอ่ะยังไง
อะน้อง
อ่ะยัง
อะ
อ่ะยังไงลูก
แม่ อะ
โอ
เก้่งโอ้แม่จะร้องไห้แล้วเนี่ย
ย ทุกคนดีใจด้วยนะทุกคนดีใจกับพ่อจ๋าไหมลูกสาวพ่อจ๋าเขาอยากพูดมากเลย
แม่
น้ำเรียก
อะ
ลูกอ่ะ
อะ
ทุกคนได้ยินไหมทุกคนได้ยินไหมครับ
น้องเอ้ย
เขาอยากพูดได้มากเลย
มองมองถึงมอง
แต่เขาเหนื่อยพี่เหมือนว่าเขาต้องเกร็งคอ
ต้องเก่งทุกครั้ง
ต้องเกร็งอ่ะโอ้อะไรลูก
อะเถอะ
ฮะ
ไหนเสียงอยู่ไหนคะ คนสวยขอเสียงหน่อยค่ะ
คือเขาต้องเกร็งพี่เสียงมันถึงจะออกมา
อะพูดให้แม่ฟังอะเล่าให้คนฟังรู้สึกไงอะ
อ่ะ มีใครโกงหนูเหรอบอกพ่อจ๋าดิมีไหม
อะฟ้องพ่อสิ
อ่ะฟ้องพ่อจ๋าดิมีไหม อ่ะ อ่ะอ่ะ อ่ะ
ยังไงลูก
คือน้องต้องเกร็งคอพี่
อะเสียงอยู่ไหนลูก
เสียงอยู่ไหนลูกสาวพ่อจ๋าอยู่ไหน
โอ้ ยโหยโห อิ๊วมองมองตุ่มมองมองอะ
อ่ะ โอ้ยเก่งที่สุดเลย
เก่ ง อะอีกทีสิลูก อะคุยยังไงอะคุยยังไงคะ
เขาคิดว่าเขาคุยได้ทุกคนเห็นไหม
พูดได้เขาคุยกับเราอยู่
เขาคิดว่าเขาพูดกับเราได้ทุกคน
พอพูดเสร็จก็จะหันมามองว่าหนูเก่งไหม น้องเอ้ยอะ
ไงได้ไง
อะเบอร์บึ้
ได้ไงลูก
อ้าวแล้วออกเสียงหน่อยสิคะเสียงน้องอยู่ไหนแม่ได้หาเจอ
หนูอยู่ไหนหนูอยู่ไหนครับ
อ้าว แล้วพ่อกับแม่หาน้องไม่เจอแล้วลูกไม่เจอไม่เจอยังไง อะ
หนูอยู่ไหนครับ
เอ
โอ้อยู่นี่โอ้รักรักรักโอ้เก่งเก่งลูก
ออยู่นี่ อยู่นี่เก่งจังเล ย ไอ้อะน้องอยู่ไหนลูก
ให้รางวัลให้รางวัลให้รางวัล
อ้วนเอ้ยอ้วนอยู่ไหนลูกเอาส่งเสียงให้แม่หน่อยค่ะ แม่หาไม่เจอเลยส่งเสียงอะให้แม่ได้ยินหน่อยลูก น้องเอ้ย อะ โอ้ยโอ้ยโอ้ อิ๊วมองมองตุ่มมองมองตุ่มมองอะ
อ่ะไม่ร้องไม่
อะไหนลูก
เรียกล่ะไม่เรียกลูก
อะไหนคะ ฮะ
ลูกเช้าเหนื่อยเหนื่อยเหนื่อยเขาน่าจะเหนื่อย เวลาเขาเกร็งคอเยอะพี่เขาน่าจะเหนื่อยเหมือนว่าจะมีเสียง
เก่ง กลางคืนจะคุย
หลอดลมเขาจะแต่ปกติเขาคุยเฉพาะกลางคืนแต่ว่าวันนี้ตอนกลางวันน้องก็คุยไปนะพี่เขาอยาก
อ้าวน้องหมาเรือ อะคุยให้แม่ฟังหน่อยค่ะ
คือก็เหมือนว่าอยากให้รู้ว่าหนูพูดได้แล้วนะ
อะ อะกระลูก
ลูกสาวพ่อจ๋ามีความอดทนมากเลยไม่เอาตรงนี้ไม่เอาตรงนี้เท้า
อะไหนลูกพูดได้แล้วค่ะ
อันนี้เท้าลูกอันนี้เท้าเอาไว้เดินลูกอันนี้เดินเอาไว้เดินนะมีสองข้าง
น้อง น้องเอ้ย น้องอยู่ไหนส่งเสียงให้แม่ได้ยินหน่อยค่ะอะเร็วเร็ว อะ
อ่ะเสียงหนูอยู่ไหนอ่ะ
อะ
ยังไง
อะเก่งละเก่งละอะ
อ่ะ ไหนเสียงหนู
อะเสียงแม่ได้ยินไหน โอ้โหเฮลอันน่ารักอีกแล้วเอาส่งเสียงให้แม่ได้ยินหน่อยลูก อะ
อ่ะแต่เก่งเลยอ่ะ
อะต้องเก่งก่อนนะ อะ
อ่ะยัง
อีกนิดนึงลูก
นิดเดียวอ่ะยัง
ต้องเก่งเสียงเขาต้องกั้นไว้ด้วยอะอะ
อ่ะ
เอ้ยอยู่ไหนลูก
กำลังฝึกกำลังฝึก
ทางนี้เอาแม่ไม่เห็นน้องเลยแล้วแม่หาน้องไม่เจอแล้วแม่จะรู้ได้ไงน้องอยู่ไหนส่งเสียงลูก
อะไรลูก
น้องเอ้ยอะ ไม่ใช่เด็กตบมือด้วยน้องอยู่นี่
อ๋อน้องอยู่นี่น้องอยู่นี่
อะ อีกนิดนึงลูกอีกนิดนึงอะ
อ้าปากทำให้ทุกคนอ้าปากอยากพูดได้อยากพูดอยากพูดแล้ว
ต้องเก่งเสียงอะอยู่ไหนลูก
เหนื่อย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 ลูก
ไอเสียงอะอยู่ไหนคะอะให้ดูหน่อยสิคะ
เหนื่อยเหนื่อยน่าจะเหนื่อย
อะขอเสียงหน่อยค่ะ อะขอเสียงคนสวยหน่อยค่ะ
ดีใจ ดีใจมากเลยพ่อจ๋าดีใจมากเลยลูก
อะให้แม่ได้ยินกันลูกน้องเอ้ย จ้าก่อนลูกอะ อ้วนเอ้ย ตั้งนี้ลูก
ทุกคนเห็นไหมพอถ้าตั้งใจอ่ะเขาก็จะพูดแต่ว่าเขาจะพูดได้ไม่เยอะเพราะมันจะเหนื่อย หนูเหนื่อยลูกฮะ
อ้วนเอ้ย
หนูเหนื่อยครับลูก
อะ อะก่อนลูก
หนูเหนื่อยครับหนูเหนื่อยอ่ะเดี๋ยวพ่อนวดให้นะเดี๋ยวพ่อจ๋านวดให
น้องเอ้ ย เจ้าแมวเจ้าแมวเจ้าแมว
้ พ่อจ๋าไปเรียนนวดมาแล้วครับพ่อจ๋าเรียน
ถูจ้าถูจ้าสวยๆลูก
พ่อจ๋า นวดแก้คันได้อย่างเดียวพ่อจ๋านวดใครเส้นไม่ได้ <laughs> เพราะเส้นหนูเยอะมากเลยมันตึง
อายิ้มหวานให้แม่ดูหน่อยค่ะอายิ้มหวานตาเล็กตาน้อยหน่อยค่ะ
ใช่ไหมตรงไหนตรงนี้นะ
ตรงนี้
อ่ะตรงนี้อ่ะตรงนี้อ่ะพ่อจ๋าเกาให้
อะ
นะพ่อจ๋าเกาให้ เก่งครับเก่งเก่งขอบคุณทุกคนนะที่เข้ามาเป็นกำลังใจให้พ่อจ๋า
อันไหนอะให้แม่ดูสิ
กับลูกสาวพ่อจ๋าด้วยนะครับ
อะสิลูก
ขอบคุณทุกคนที่เมตตาลูกสาวพ่อจ๋า
โฮ ฮิโฮฮิโฮ ฮิวมองมองจุ่มมองมองจุ่มมองจุ่มมองจุ่มมอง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 จุ่มมองจุ่มมองอะ
เออ เออ
อะ อะสิลูก อะร้องเพลงให้แม่ฟังหน่อยเลยลูกเอ๊ะน้องไปไหนเนี่ย
น้องอยู่นี่
อะน้องไปไหนเนี่ย อะหรือยังคะลูก
ไม่อะแล้วน้องเหนื่อยครับ
อะกันเร็ว เก่งแล้วนะ
น้องบอกว่าน้องเหนื่อยครับ
อะกันลูก
น้องเหนื่อยลูกหาหนูเหนื่อยใช่ไหม
เอ๊ะอ้วนอยู่ไหนนะส่งเสียงให้แม่ได้ยินหน่อย
ไม่มึนไม่สายครับไม่สายหนูได้หนูมึนหัวลูกเชื่อพ่อจ๋า
ไม่รู้เหรอ เอ๊ะอ้วนอยู่ไหนนะอ้วนนะอ้วนอยู่ไหนอะอะ
แล้วเหมือนรู้นะเวลาไลฟ์ก็จะหันกล้องมองหน้า FC เหมือน
เหมือนเข้าไปอ่านคอมเมนต์อะ
หนูอ่านคอมเมนต์ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่
ไม่อ่าน รู้ไหมลูก
ใช่ดิลูกใช่ดิลูก
อะ อ้วนได้
ใช่ดิลูก
อ้วนไปไหนอะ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 
ใช่ดิลูก
อะตรงอะอะอะ ไม่อะอ๋อไม่เอาแล้ว
เหนื่อยเหนื่อยเหนื่อยหนูเหนื่อยลูก
โอเคไม่ทำก็ไม่อะไม่อะ
หนูเหนื่อยใช่ไหมครับลูกหนูเหนื่อยใช่ไหมหนูเหนื่อยหนูหยุดพักแบบแป๊บหนึ่งก่อนนะ โอ้ยผม ต้องขอบคุณทุกคน
ยายจ๋า ยายขอเอาน้ำให้น้องกิน
โอ้ไม่ อะไรเหนื่อยลูกต้องขอบคุณทุกคนเลยที่เมตตา ลูกสาวผมนะครับ
อ๋อนี่
ถ้าไม่มี FC นะโอ้โหผมเชื่อว่า เราก็ไม่มีกำลังใจเลย นี่คือต้องขอบคุณทุกกำลังใจที่มอบให้ อ่ะกินน้ำอ่ะ
พ่อป้อน
อ่ะกินน้ำหน่อยทานน้ำหน่อย ดื่มน้ำหน่อยครับอ่ะดื่มน้ำดื่มน้ำหน่อยอ่ะกระบิดมาลูก โอ้อ่ะดื่มน้ำดื่มน้ำ ค่อยๆค่อยๆลูก ค่อยๆค่อยๆเหนื่อยเหนื่อยเหนื่อย ไอไหม ไอไหมอ่ะเอาน้ำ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  โอ้
จำบัง
<laughs> เปียกเปียกไม่เอาเปียก
ชื่นใจ
เปียกชื่นใจเปียก
ชื่นใจ
เปียกเปียก ค่อยๆนะเดี๋ยวพ่อจ๋าค่อยๆฝึกหนูนะ เดี๋ยวหนูจะต้องเป็นเด็กเก่งที่สุดในโลกเลย เข้าใจไหมครับลูก
โหยโหยโหย ฮิว
ใช่ไหมหิวใช่ไหม
มองมองถึงมองมองถึง ทางไหนเหรอคะ
เหนื่อยเลย
คะ
ไม่เอาไม่เอาไม่แย่ไม่แย่ ตรงนั้นตรงที่หนูหายใจแย่ไม่ได้ลูก เหนื่อยเลยแต่แป๊บเดียวเดี๋ยวก็หายนะ แป๊บเดียวเดี๋ยวก็หาย มีขอน้ำหลอดเล็กได้ไหม ขอน้ำหลอดเล็กให้น้องดีกว่า อ่ะเดี๋ยวพ่อจับป้อนนมป้อนน้ำให้มา เอาน้ำหน่อยน้ำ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 ลูกน้ำน้ำมาอ่ะน้ำน้ำมา โอ้อ่ะ ค่อยๆค่อยๆลูกโอ้ค่อยๆค่อยๆโอ้หิวน้ำหิวน้ำ โอ้หิวน้ำหิวน้ำ หิวน้ำหิวน้ำ โอ้ โอ้เก่งเก่งครับ หนูเก่งที่สุดเลยไม่มีใครเก่งเท่าลูกสาวพ่อจ๋าแล้ว หนูเก่งที่สุดเลย พวกป้าวิ่งออกไปแล้วใช่ไหมหนู
ย่างอยู่
ขอชิดชู่เปียกหน่อยจ้ามีชิดชู่เปียก
ป้อนนมเขา ป้าจ๋าขอทิชชู่เปียก
เดี๋ยวพ่อจ๋าเช็ดให้นะเปียกหมดแล้วเปียกหมดแล้วลูกเหนื่อยเหนื่อยเหนื่อย ฮะ
อะ
ได้ยินเสียงไหมทุกคน
น้องอยู่ไหนลูก
เขาอยากพูด
ส่งเสียงให้แม่ได้ยินหน่อยค่ะ
เด็กน้อยคนนี้อยากพูด
อะ
เด็กน้อยคนนี้อยากพูดมากเลย
น้องเอ้ย ขอเสียงหน่อยค่ะ
อ่ะมีคนขอเสียงหนูเอาไง เด็กน้อยคนนี้อยากพูด ส่งกำลังใจให้เด็กน้อยคนนี้หน่อย หนูไม่มีใครอยู่เหรอ
อยู่ค่ะป้าขอกระดาษทิชชู่เปียกหน่อยค่ะ กระดาษทิชชู่เปียก
ขอทิชชู่เปียกนะครับ สวัสดีทุกคนนะที่เข้ามารับชมนะครับ พ่อจ๋าเช็ดนะ เช็ดก่อนเมื่อกี้มันเปียกลูก สวัสดีทุกๆคนสวัสดีทุกคนที่ติดตามลูกสาวพ่อจ๋าด้วยนะ สวัสดีทุกคนนะ สวัสดีนะครับ โอ้สวัสดีครับทุกคน โอ้ สวัสดีทุกคนที่เมตลองพูดยังไง หนึ่งนับหนึ่งถึง10กับพ่อจ๋าได้ไหมสอนนับหนึ่ง อันหนึ่งอันหนึ่งอันสองอันสามอันสี่อันห้า อันห้าอันหกอันเจ็ดอันแปดอันเก้าอัน10เนี่ยหนูมี10 นิ้วลูกโป้งโป้ชี้กลางนางก้อย เข้าใจไหมครับลูก เหนื่อยไหมเหนื่อยไหมลูกเหนื่อยไหม เดี๋ยวพ่อจะอ่านคอมเมนต์ให้หนูนิดหนึ่งนะลูกนะอุ้ย ทุกคนเดี๋ยวผมจะอ่านคอมเมนต์ให้นะ หนูคุยกับ FC ไป หนูคุยกับ FC ไปคือเขาพยายามที่อยากจะพูดได้พี่จ๋า น้องอยากจะพูดได้แล้ว ขอบคุณทุกคนนะครับขอบคุณทุกคนที่เข้ามาชมน้องยังพูดไม่ได้พี่จ๋าเพราะน้องเจาะคออยู่ เพราะน้องเจาะคออยู่แต่เขาพยายามอยากจะพูดให้ได้น้อง1 ขวบกับ9 เดือนกับ10 วันพี่จ๋า สู้สู้ขอบคุณครับน้องมองไม่เห็นครับพี่น้องเห็นแต่แสง พ่อจ๋าอยู่นี่ไง พ่อจ๋าอ่านคอมเมนต์ให้หนูฟังนะลูกมานั่ง พอพ่อจ๋าอ่านเดิน เห็นหนูเหนื่อยหนู เพิ่งเล่นนะลูกหนูเพิ่งเล่นนะหนูนั่งกับพ่อจ๋าก็ได้ ต้องขอโทษนะอ่านคอมเมนต์ไม่ได้เพราะว่าถ้าอ่านปั๊บเขาคิดว่าเราไม่อยู่ตรงนี้เขาพยายาม อยากจะเดินนะครับ
น้องอยู่ไหนไม่ได้ยินเสียงเลยลูก อ่ะให้แม่ได้ยินสิลูก น้องเอ้ย อ่ะสิลูก อ่ะไหนลูก น้องอยู่ไหนคะ
ขอบคุณทุกคนที่เมตตานะครับขอบคุณทุกคนที่รักลูกสาวพ่อจ๋านะ ขอบคุณจริงๆเลยพี่ที่เข้ามาชม นะ ทำไมลูกทำไมครับ ทำไมฮะ ให้พ่อจ๋าอุ้มเหรอ จะอ้อนเลยใช่ไหมเนี่ย พ่อจ๋าเราอุ้มพ่อจ๋าเราอุ้ม อุ้มเอาอุ้มซบยัง ซบไป ยังไง ทำไมไม่ร้อง เอาไง โอ้ ทำไม งอนอะไรกันนั่งตรงนี้งอนอะไรงอนอะไรพ่อจ๋าเหรอ พ่อจ๋ากวนหนูเหนื่อยลูก อ่ะดู เรามาดูเขาพยายามที่จะ เดินนะพี่จ๋าดู เอากิ้ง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 เด็กน้อยกิ้งไปแล้วเด็กคนนี้กิ้งดู อ่ะมาดูลูกสาวผม อ่ะมานี่มา โอ้ตูดโด่งเลยมาตรงนี้มาอ่ะ ไม่ขยี้ตาลูกไม่ขยี้ตาเพี้ยงเพี้ยงหายหายหายเพี้ยงเพี้ยงหาย เพี้ยงหายไม่ขยี้ตา หนูจะได้เห็นนะลูก นะดวงตาสำคัญนะลูกนะ สวัสดีทุกคนตอนนี้กำลังซนมากเลย เด็กคนนี้กำลังซนมากไม่น้ำตาลูกไม่น้ำตา ทำไมคันตรงไหนล่ะพ่อจ๋าดูให้ ทำไมลูก ไม่น้ำตาไม่น้ำตา พ่อจ๋านี่ไงพ่อจ๋านี่ไง โอ้ตบมืออ่ะตบมือก็ได้ตบมือก็ได้ หนูมองเห็นอะไรเปล่า ขอให้หนูมองเห็นนะ เหนื่อยเหรอ เหนื่อยหนูก็หยุดก่อนไง เขา ภาวนาให้เขามองเห็นนะพี่จ๋าเขาพยายามใช้ตาอีกข้างหนึ่งที่มันเห็นแต่แสงนะพี่อ่ะทำไม เหนื่อยนะหนูเหนื่อยลูกหนูเหนื่อยนะครับ หนูเหนื่อยนะลูก
น้องเอ้ย
พ่อจ๋าไม่อยากให้หนูเหนื่อยนะ
อะ
พ่อจ๋าเห็นแล้ว พ่อจ๋าอยู่นี่อ่ะทำไมลูก เหนื่อยลูก สวัสดีทุกคนยังทุกจ้าทุกคนยังลูก ทุกจ้ายัง หยอดตาลูกสาวอยู่เนี่ย
หยอกไปแล้ว
นอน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 ตุ้มเม่ง นอนให้พ่อจ๋าก่อนไหมอ่ะ สวัสดีนะครับทุกคน นี่เล่นหอบแล้วเนี่ย หอบแล้ว ดู คือถ้ามันไม่ติดตรงเนี้ยน้องเดินได้แล้วพี่จ๋า เขาติดตรงนี้อยู่ อันมองอะไรหรอมองอะไรหนูมองหนูเห็นอะไรไหม หนูเห็นพ่อจ๋าไหมพ่อจ๋าเป็นคนผิวดำ พ่อจ๋าเป็นคนผิวดำหนูเป็นคนผิวขาว เอา น้องแข็งแรงมากพี่ครับ ลูกอึ๊บไปยังหน่อยนะ
ไปสอง
เหลืออีกรอบหรือสองรอบนะ และเวลาพ่อจ๋านอนนะอื้อตลอดเลย น้องอื้อไปกี่รอบแล้วกำ
ยายใช้สักรอบเลย สาม
ยายใช้สองในรถหนึ่ง
สามค่ะ สามค่ะคุณหมอ
3แล้วใช่ไหม
สามแล้ว
น่าจะเหลืออีกครั้งหนึ่งใช่ไหม ปกติก็คือ3กับ4ใช่ไหม
ใช่ เมื่อคืนหกอ่ะ
เช็ดไปสามรอบแล้ว
เมื่อคืนก่อนนอนอ่ะสามอ่ะ
บนรถหนึ่งเป็นสี่ไปแล้วนะ
อ๋อ4แล้วทีละ
มีอีกแล้วมีอีก
ทุกคนสวัสดีนะครับทำไมลูกทำไมหมุนรอบทำไม พ่อจ๋าอุ้มอ่ะเหนื่อยอ่ะ
เหนื่อยแล้วหายใจไม่ออก
เหนื่อยอ่ะเนี่ยนะ เอาไงเอาไง
เมื่อเช้าเราก็หนึ่งแล้วนะแล้วกันนะเมื่อเช้าหนึ่งในรถหนึ่งของหนูอ่ะ ของยายใช้สามเหรอ
น่าจะอึกครบไปดิ คือเขาจะอึกประมาณวันละ4รอบพี่ ระบบขับถ่ายน้องดีมากเลยพี่ แต่น้องกินแค่นมนะช่วงเนี้ย
อาหารเสริมด้วยค่ะ
และอาหารเสริม
อาหารเสริม
กินแล้วใช่ไหมอาหารเสริม
กินอยู่กินมา
ผสมกับอะไรผสมกับนมเหรอ
เดือนกว่าใช่เดือนกว่าแล้ว
ผสมกับนมเหรอให้มีนมอย่างเดียวไม่ใช่เหรอ
ใช่มีอาหารเสริมที่ในนี้ด้วยที่ผสมอ่ะให้เขา
ทำไมจะเก๊กคุยกับใครคะจะเก๊กคุยกับใครคะ อะ
ทุกคนไม่ต้องตกใจนะเขาเล่นครับเขาก็จะมีอาการ หอบไปเนี้ยไม่เอาไม่เอาอ่ะนั่งเนี่ยนั่งหาพ่อจ๋าเนี่ย <laughs> นั่งหาพ่อจ๋าดีกว่า พ่อจ๋าอยู่นี่ไงพ่อจ๋าอยู่นี่ไง ทำไมลูก พ่อจ๋าหอมแก้มให้เข็ดเลย พ่อจ๋าหอมแก้มให้เข็ดทำไมลูก ทำไมฮะ อ้าว เป็นกบไปจับกบที่ไหนหนูจะจับกบเอาจับกบเลยจับกบใช่ไหมลูกจับกบเลย จับกบที่ไหน อันนี้ไม่ต้องตกใจนะครับเพราะว่าเขาอยากจะเดินได้เขาพยายามที่จะเดิน เขายอมเหนื่อยพี่ น้องมีความอดทนมาก เด็กคนนี้อดทนมากเลย ครับลูกเดี๋ยวพ่อจ๋าเช็ดน้ำลาย จ๋าทำไมไม่เอามือขยี้ตาไม่เอามือขยี้ตาลูกไม่เอามือขยี้ตา จ๋าไม่เอามือขยี้ตาลูก พ่อจ๋าอยู่นี่พ่อจ๋าอยู่นี่ พ่อจ๋าอยู่นี่หนูเก่งที่สุดเลยลูก ตัวนี้ทำไมมันมีขยะเนี่ย ครับลูก หนูเหนื่อยไหมหนูเหนื่อยไหมลูก ฮะเหนื่อยแล้วลูกเหนื่อยแล้วพิงแล้วพิงแล้วเอาทุกคนดู กิ้งอยู่นี่ฮะกิ้งอยู่นี่ <laughs> กิ้งอยู่นี่ทุกคนลูกสาวพ่อจ๋ากิ้งอยู่ตรงนี้นะไม่ได้หายไปไหน หนูไม่ขยี้ตานะไม่ขยี้ตา หนูหอบนะลูก พอไหมพอไหมเล่นพอไหมลูก เดี๋ยวพ่อจ๋าอุ้มไหม เอาไงเอาไง ให้พ่อจ๋าอุ้มไหมหนูเหนื่อยลูกเนี่ย อ่ะพ่อจ๋าอุ้มพ่อจ๋าสงสารอ่ะหนึ่งอ่ะสองอ่ะสามอ่ะฮึบอ่ะเดี๋ยวพ่อจ๋าอุ้มมาอ่ะหนึ่งอ่ะสองอ่ะสามอ่ะฮึบอ่ะฮึบโอ้ โอ้เหนื่อยเหนื่อยเหนื่อย อ่ะดูโอ้ยซบแล้วซบแล้ว เหนื่อยนะเหนื่อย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  โอ้เหนื่อยเหนื่อยเหนื่อย เหนื่อยนะเหนื่อยเหนื่อยเหนื่อยครับ ครับลูกครับเหนื่อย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 โอ้เหนื่อยเหนื่อยเหนื่อยเล่นเยอะ เหนื่อยเหนื่อยเหนื่อย ต้องขอโทษทุกคนก่อนนะอุ้ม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 ขอแป๊บหนึ่งก่อน กลัวลูกสาวเหนื่อยโอ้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  แป๊บแป๊บแป๊บ นี่กลัว เหนื่อยเกินหน่อยอ่ะแป๊บแป๊บหนึ่ง จ๋าจ๋าเหนื่อยแล้วเหนื่อยแล้วโอเคลูก โอ้เหนื่อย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 แล้วโอ้เหนื่อยแล้วเหนื่อยแล้ว ตอนนี้เหนื่อยแล้วพี่จ๋าเดี๋ยวอุ้มแป๊บหนึ่งให้ เขาหยุด พักนิดหนึ่งเดี๋ยวเขาก็จะหายเหนื่อยพี่ อ๋อกางเกงหลุดพ่อจ๋ากางเกงหลุดแล้วเนี่ย เมื่อคืนพ่อจ๋าตัดเล็บไปแล้วนะ หนูมองอะไรหนูมองเห็นอะไรลูก หนูเห็นอะไรป่ะ สวัสดีนะครับทุกคนตอนนี้อุ้มนิดหนึ่งเพราะว่าเขาอยากคานพอเขาคานนะครับเขาก็จะเหนื่อยเขาจะหายใจแรง เพราะว่าก่อนหน้านี้น้องเพียง หาย
Air suction
อ่ะเอามา
อะไรไปก่อนเสร็จพอซ่อมแล้วไม่อะไรประตูนิ่งจอดสนิทง่าย
สวัสดีทุกคนอ่ะ
ไม่มีอะไรชอบด้วย
ไปซักชั่นมาครับไม่ได้หายไปไหนเพราะว่าน้องเล่นเยอะก็คือเขาไม่ได้เล่นอะไรคือเขาอยากจะเดินได้อะพี่
อืม
พอเขาอยากจะเดินได้มันก็ต้องใช้กำลังแล้วเมื่อกี้ช่วงแรกอะเขามีการอยากจะพูดอ๋อนั่นแหละคือน้องอยากจะพูด
ไม่สภาพแม่งเบิกไปค่าอะไรก่อนค่าแรงทีหลังแล้วก็มาทีละตัวละตัวแล้วเสียนอนเนี่ยนิ่ง
เดี๋ยว พ่อจ๋าก็ต้องพาเดินรอ บบ้าน
อันนี้คือขับได้ใช่ไหม อะไรเบิกมาแล้วขับไม่ได้
ใช่ไหมลูก ใช่ไหมครับ พ่อจ๋าต้องพาเดินรอบบ้านไปเนี่ยวันนี้ คือชอบให้อุ้มชอบให้อุ้มมากเลย
รู้ไหมแม่จะกู้เครื่องมาโมกับมึงกู
นะต้องกราบขอบคุณทุกคนนะ
อะไรมาก่อนได้
ที่เข้ามารับชมกันนะครับ
พอเสร็จพอซ่อมมาเสร็จแม่งรับขายเลย
ทุกคนแค่นี้นะเอาแค่หายคิดถึงเดี๋ยวพ่อจ๋าต้องพาลูกสาวเดินรอบบ้านก่อน